สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรักเกษตรบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายให้ดูโรงเรือนนะครับ หลังจากที่คลุมพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนคลุมเนี่ยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่า ยุ่งอยู่กับการมุงอยู่กับการคลุมพลาสติกอยู่เลยไม่ได้มีเวลาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลุมเสร็จแล้ว ส่วนนี้นะครับ ผมก็จะมาปลูก องุ่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ หลังจากที่เรามุงพลาสติกไปแล้ว ก็จะมาปลูกองุ่นด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ สกาลอตต้านะครับ เป็นพันธุ์องุ่นตอป่าติดตามานะครับ องุ่นตอป่าติดตามาเนี่ย ผมเพิ่งสั่งมาเลยนะครับ เอามาส่งปุ๊บผมก็เอาไปแช่น้ำก่อน แช่น้ำสัก10นาทีนะครับ แล้วก็เอามาปลูกเลยนะครับ อันก่อนๆที่ผมสั่งมาเนี่ย ผมจะเอาลงถุงดำก่อนนะครับ แต่ปรากฏว่าถ้าเอาลงถุงดำเนี่ย รากเขาจะอยู่ได้แค่ในถุงดำครับ ถ้าเกิดว่าเราเอามาลงดินปลูกเลยเนี่ย รากเขาจะ ลงดินแล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีกว่าในถุงดำแน่นอนครับ ผมก็เลยตัดสินใจเอาลงปลูกเลยครับ พันธุ์นี้ก็เป็นสกาลอตต้านะครับ ซื้อมา2ต้น ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า ต้องมารอติดตามชมกันนะครับ เรียบร้อยครับต้นแรก พยายามแกะ ถุงพลาสติกออกให้รากเขากระทบกระเทือนน้อยที่สุดนะครับ ต้นนี้ก็เป็นพันธุ์สกาลอตต้าเหมือนต้นแรกนะครับ ผมสั่งมา2ต้น ก็จะมาทดลองลงปลูกเลยนะครับ คิดว่าน่าจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าเอาไปอนุบาลในถุงดำนะครับ เพราะว่าเอาไปปลูก ไปชำในถุงดำก่อนเนี่ย รากเขาก็จะอยู่ได้แค่ในถุงดำนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่ผม ปลูกใส่ถุงดำไว้นะครับ จะสังเกตว่า รากเขาจะอยู่ในถุงดำนะครับ จะขดจะงออยู่ในถุงดำ ต้นนี้ก็เป็นพันธุ์แบ็คโอปอลนะครับ เนี่ยครับ รากเขาจะขด อยู่ใน ถุงดำ ไม่สามารถออกไปหาอาหารข้างนอกได้นะครับ นี่ครับทำการปลูกแล้วก็เอาดินกบรอบๆนะครับ ไม่ต้องเอาลงลึกมากนะครับสำหรับ ต้นองุ่น เอาลงพอให้ดินกลบ ข้างบนได้นิดหน่อยนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นแบ็คโอปอลเหมือนกันนะครับ ที่เหลือคือแบ็คโอปอลหมดเลยนะครับ มีพาสกาลอตต้าแค่2ต้นนะครับ สกาลอตต้านี่ผมก็เพิ่งสั่งมาปลูกเลย ต้องรอติดตามชมกันนะครับ ว่าจะได้ผลหรือเปล่า แบ็คโอปอลนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่ผมปลูกมาเนี่ยมีพันธุ์ ที่ได้ผลเลยคือป็อกดำนะครับ ป็อกดำปลูกง่ายมาก โอเคครับ ปลูกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ต่อป่าติดตามเหมือนกันนะครับ ตาพันธุ์ดีกำลังแตกออกมานะครับ ต้นนี้ โอเค เดี๋ยวผมพาเดินดู หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะครับ ต้นฝั่งนี้ยังไม่แตกตาเลยนะครับ ถ้าตาของ องุ่นพันธุ์ดีไม่ออกเนี่ยน่าจะได้ ปลูกใหม่นะครับ โอเคครับ หลังจากนี้เราจะเอาฟางมาคลุมบริเวณรอบต้นองุ่นกันนะครับ เหตุผลที่เอาฟางมาคลุมรอบบริเวณลำต้นขององุ่น เพราะว่า จะทำให้ดินตรงบริเวณ รอบๆต้นองุ่นเนี่ย จะได้มีความชุ่มชื้นนะครับ ไม่แห้งเกินไป ทำให้องุ่นเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะ เพราะว่าดินรอบๆบริเวณที่เราคลุมฟางเนี่ยมันจะ มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มา ปลูกองุ่นให้ดูกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำอะไรให้ดูนั้นต้องรอติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ